ามสักเรื่องหนึ่งครับที่อยู่ในกระแสความสนใจของทุกท่านเลยนะครับ เงินดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรียืนยันเลยนะครับว่าไตรมาสที่ 4 นี้นะครับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ไปติดตามข้อมูลชุดนี้ครับรายงานพิเศษเรามีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
กระทรวงการคลังได้เสนอความเป็นไปได้ของแหล่งเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนอกเหนือจากการออก
นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นอีกหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ ภาคธุรกิจเกิดการขยายกิจการ เกิดการจ้างงาน และการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยมีเงื่อนไขให้คนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากไม่ถึง 500,000 บาท รวม 50 ล้านสิทธิ์ ซึ่งมีระยะเวลาการใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น 6 เดือน รวมถึงมีการขยายรัศมีการใช้จ่ายในระดับอำเภอ ที่จะระบุไว้ในบัตรประชาชน คาดการณ์ว่าประมาณไตรมาส 3 กรกฎาคมถึงกันยายน 2567 จะเปิดลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน ส่วนไตรมาส 4 ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 เงิน 10,000 บาท จะจ่ายให้ประชาชนตามหลักเกณฑ์
ก็มีความรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากได้นะคะ เพราะว่าการที่รัฐบาลให้เงินเท่ากับเห็นคุณค่าของประชาชน แล้วก็ ในภาพรวมการใช้จ่ายในภาพรวมก็จะดีขึ้น เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นค่ะ
ก็ดีครับก็คิดว่าจะสามารถช่วย ในเรื่องของ ความ ขัดสนนะครับ แล้วก็ได้แก้ปัญหาในส่วนของค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
เพราะว่าก็ดีนะความคิดตัวนี้ที่รัฐบาลได้คิดความคิดตัวนี้ขึ้นมาเงินตัวนี้ได้กระจายถึงกับประชาชนที่ยากจนที่ต้องการจ่ายเบี้ยเมื่อที่แต่ละวันที่เขาว่าซื้อปลาดักรอยแล้วปนี้นะว่ารัฐบาลได้ปลาได้เงินตัวนี้มาเขาเอาไปซื้อก้องจ่ายในบ้านกินข้าวข้าวสารอะไรปนี้นะมันก็มีประโยชน์เพราะว่ามันก็มีประโยชน์นะ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและป้องกันการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.จึงแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการ รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อศึกษารายละเอียด ผลกระทบ และความเสี่ยงต่อความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการตามนโยบายดังกล่าว
1ไตรมาส 3ลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน 2ไตรมาส 4เงินถึงมือประชาชน ที่ประชุมวันนี้ท่านก็เห็นว่าประชุมกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทุกภาคส่วนเห็นด้วยหมดไม่เป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ไม่เป็นผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับเห็นด้วยในขั้นตอนทั้งหมดเพราะนั้นก็เดี๋ยวคอย ฟัง ข่าวดีวันที่ 17
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ และสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน ยืนยันไตรมาส 4 เงิน 10,000 บาท ถึงมือประชาชนแน่นอน ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เหมือนที่คุณธราวุฒิบอกค่ะว่าเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของชาวบ้านนะคะว่าเอ๊ะเราจะได้รับเงินหรือเปล่า แต่ว่าท่านนายกยืนยันแล้วว่าไตรมาส
ครับผม
4 เงินถึงมือแน่นอนนะคะ ก็รอติดตามกันค่ะ